ในเอเชียนี่แน่นอนละอินเดียเนี่ยสุดๆ 31 ล้าน ติดเชื้อใหม่ 41,000 น้อยกว่าอเมริกานะติดเชื้อใหม่ของอินเดียวันนี้นะตัวเลขรายงานยังไงก็แล้วแต่ละแต่ว่าก็น้อยกว่าอเมริกา เสียชีวิตไปอีก510 คนของอินเดีย อาเซียนครับประเทศในอาเซียนของเราเพื่อนบ้านอาเซียน 10 ประเทศ นะครับอินโดนีเซีย ติดเชื้อ 33,772 คนเสียชีวิต 1,383 ทีมงานเอาคลิปของอินโดนีเซียขึ้นมา ประธานาธิบดีโจโควิโดโดของอินโดนีเซียออกคำสั่งคุมเข้ม เกาะชวาบาหลีทั้งเกาะยกระดับเข้มข้นส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจไปตั้งด่าน เพราะคนตายกันเยอะครับอินโดนีเซียเนี่ย ก่อนหน้านี้ตายก็ไม่มีที่ฝังเลยอ่ะ เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศอินโดนีเซียอันนี้ทีมงานนี้ขึ้นผิดนะนี่ของอินเดียครับกลับไปกลับใหม่กลับใหม่นี่อินโดนีเซีย นี่เขาเล่นหนังตะลุงกันอยู่ของอินโดนีเซียนี่เห็นชัดเจนว่านี่คืออินโดนีเซีย นะครับกำลังเล่นหนังตะลุงให้รู้ว่านี่คืออินโดนีเซีย นี่ประธานาธิบดีโจโควิโดโด เนี่ยคนอินโดนีเซีย เสียชีวิตติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ยกระดับคุมเข้มข้น ในมาตรการในมาตรฐาน นะครับดูหลุมฝังศพไม่ใช่เขาปลูกผักนั่นน่ะ ที่ฝังศพ ที่ฝังศพ นะครับบ้านเรายังไม่มีภาพแบบนี้นะไม่มีนะครับ ไอ้ว่าแย่แย่แย่เราก็ยังไม่ถึงขนาดนี้นะของเขาเป็นพี่น้องอิสลามฝังคริสต์ก็ฝังไทยพุทธเผายังมีที่เผาอยู่ แต่ว่าเตาร้าวแล้วเหมือนกันนะบางวัดนะเผาเยอะมากวันหนึ่ง10 กว่าศพ นี่คือที่อินโดนีเซีย